Toyota Altis ที่ Big Auto นี่ราคาถูกมากเลยนะครับ ผ่อนแค่เดือนละหกพันเอง คุ้มกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ขับอีกอะ เอา เอาละครับสำหรับใครที่กำลังหารถมือ สอง ใช้งานง่ายๆ ดูแลง่ายๆ ผ่อนสบายๆ ต้อง Toyota Altis เนี่ยแหละครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วได้รุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานด้วยนะ หรือถ้าอยากได้รุ่นออปชั่นสูงกว่านี้ เครื่องใหญ่กว่านี้มีชุดแต่งเท่กว่านี้เอาเป็นรุ่น จี อาร์ Sport ไหมไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน เอง จากราคาเกือบล้านตอนนี้ราคาไม่ถึง หกแสน ผ่อนสบายกว่ารถป้ายแดงเยอะเลยครับ แต่ถ้าใครอยากได้รุ่นที่แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วยมีฟังก์ชันการใช้งานเยอะด้วยเอารุ่นไฮบริดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไปใช้งานได้เลย ตอบโจทย์คนที่ชอบซิ่งแต่ไม่อยากเติมน้ำมันบ่อยๆ ก็รถมันแรงอะแต่ประหยัดน้ำมันจะทำไงได้ล่ะจริงไหม และไม่ว่าคุณจะเลือกออกรถ Altis รุ่นไหนกับ Big Auto ก็ตาม สิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือรถ Altis มือ สอง สภาพสวยประวัติดี มีเอกสารติดรถครบ รับประกันว่านำไปใช้งานในระยะยาวได้แบบไม่เจอปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอนครับ หากสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดกับ Big Auto ได้เลยนะครับ